สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ คุณผู้ชมคะ สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ แต่ก็ไม่วายนะคะ ก็ยังมีดราม่าเกิดขึ้นได้ ขนาดว่าชมพู่อารยาค่ะ โพสต์ภาพเก๋ๆลงโซเชียล ก็ไม่วายโดนแซะโดนอย่างนี้แม่ชมว่ายังไง
อยู่ดีๆ ก็โดนดราม่าซะงั้นค่ะ ซุปตาแม่ลูกสามชมพู่อารยา หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพแต่งตัวสุดชิคลงอินสตาแกรมจนเจอคอมเมนต์แซะทำนองว่าสงสารผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเชียงราย ที่ต้องอดอดอยากอยากแต่ซุปตาคนดังกลับแต่งตัวสวยไม่แคร์ world เล่นเอาบุ๋มปนัดดาประธานองค์กรทำดี ต้องออกโรงป้องว่าสาวชมพู่บริจาคเงินถึง 1 ล้านบาท แต่ไม่ประสงค์ออกนามนั่นเองค่ะ
เอาจริงๆนะคือเห็นจากข่าวก่อน แล้วก็เอ๊ะเข้าไปดูว่าไอ้รูปนี้มันมีอะไรแต่รู้สึกว่าคอมเมนต์น่าจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ทันได้อ่านมันก็โดนแซะได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะคนเราอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่ชมบอกว่ามันมีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยในจุดที่มันแบบห่างไกลมากๆแล้วเขาแบบว่าช่วยเหลือคนตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยด้วยแรงกายด้วยแบบทรัพยากรทั้งหมดที่เขามีซึ่งแบบว่ามันไม่ใช่ว่าต้องมาชื่นชมเฉพาะคนที่แบบว่าให้สตังค์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็น culture ที่ว่าเอ้ย คนที่อยู่ตรงนี้ ออกมาแล้วก็ ให้แล้วก็ต้องไปกดดันคนอื่นว่าจะต้องให้ไม่ให้คือทุกคนมีบริบทชีวิตที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็มี ชมเชื่อว่าทุกคนมันมีความรู้สึกร่วมกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะแสดงออกไม่ได้แสดงออกมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากจะให้ใช้ตรงเนี้ยแบบไปเอ้ยต้องไปแบบไปกดดันหรือว่าไปอะไรใครว่าเอ้ยทำไมเธอแบบอยู่เฉยๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ย ไปสะดวกแบบไหนสะดวกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็น QR ที่ไหนอยากจะสแกนก็สแกนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเราอยากช่วยเราก็ช่วยได้หมดเลย
ซึ่งธารน้ำใจของพี่น้องชาวไทยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัด ก็ยังคงหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ที่ขอเป็นสื่อกลางในการรับบริจาค เพื่อส่งต่อให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดา ก็ยังมีคนไทยน้ำใจงามทยอยนำสิ่งของมาบริจาคกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ โดยสิ่งของที่ลำเลียงไปเมื่อวานนี้ทั้งน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้ง ก็ถึงมือพี่น้องชาวหนองคายเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ
มาคุยกับคุณเปิ้ลนาครนะคะ คนนี้เนี่ยเขาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเลยนะคะ ก็มีเรื่องที่ต้องส่ายหัวนะคะ มีบางคอมเมนต์มาปั่นว่าแบบรสชาติอาหารไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ยเอาดูซิพี่เปิ้ลจะฟาดกลับยังไง
นักแสดงจิตอาสาเปิ้ลนาครขอปกป้องทีมอาสาสมัครใจบุญที่เข้าไปประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมได้อิ่มท้อง แต่กลับถูกคอมเมนต์บั่นทอนความหวังดี ติเรื่องรสชาติว่าอาหารไม่ถูกปาก ซ้ำยังเลือกทำแต่เมนูเดิมๆ เหมือนแค่มาแจกเพื่อถ่ายภาพ ซึ่งในฐานะจิตอาสาตัวจริงก็ซัดกลับ รสชาติอาหารไม่เคยแย่อย่างที่ถูกกล่าวหา ถ้าไม่ถูกปากใครยินดีติดต่อมูลนิธิของเก๋ชลดาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ค่ะ
ก็ต้องขอโทษด้วยขอโทษแทน ทีมงานจิตอาสาทีมงานแม่ครัวที่อาจจะทำกับข้าวไม่ถูกใจเพราะแต่ละคนเนี่ยทีมแม่ครัวบางทีเขาไม่ใช่แม่ครัวที่มืออาชีพทุกคนมาทำด้วยใจไม่ควรโพสต์ไม่อร่อยก็เก็บไว้เฉยๆเก็บปากไว้หาข้าวกินในกล่องต่อไปเพราะว่าแต่ถ้ารู้สึกว่ามีกี่กล่องมาให้ทุกวันแล้วไม่อร่อยทุกวันเลย ก็แนะนำให้ ลองติดต่อน้องเก๋ชลดาดูนะฮะเพราะว่าน้องเก๋เนี่ยเขาอาหารหมาอาหารแมวเยอะบันทอนดิ คนทำงานเขาตั้งใจทำงานพี่เปิ้ลเนี่ยต้องกินข้าวกองกินข้าวกล่องแม่จูนไปก็ ไม่ไปกินที่อื่นเพราะมันอร่อยเฉยอะ ข้าวไข่เจียวยังอร่อยอะคือณเวลาแบบนี้อะคุณจะเอาอร่อยอะไรนักหนาคุณก็ ลุยคุณก็ว่ายน้ำออกมาแล้วก็ไปซื้อเองเอาละกัน
ซึ่งการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดเชียงรายโดยการขับเจตสกีรับส่งผู้ติดค้างภายในบ้านมากกว่า 1,000 คน เปิ้ลเผยว่าได้เห็นถึงปัญหาโดยเฉพาะความเชี่ยวของน้ำที่กวาดทุกอย่างไปกับตา รวมไปถึงพี่น้องเสียงเล็กๆบนดอยก็ยังคงรอการช่วยเหลืออยู่จำนวนมากค่ะ
คนบนดอยเนี่ยเฮ้ยอยู่บนที่สูงมันน้ำท่วมไปเกี่ยวอะไร น้ำหลาก น้ำป่านี่หลากลงมานะ ดินโคลนถล่มปิดเส้นทางทุกเส้นทางพี่เปิ้ลก็ พยายามนะพยายามขึ้นไป เท่าที่จะขึ้นได้นะโดยขนข้าวสารอาหารแห้งแล้วของบริจาคขึ้นไปกับแม่จูนเอาตรงบางคนเราช่วยมา ขึ้นขับเราขับเจ็ตสกีไปเราก็น้ำตาไหลไปโคตรเหนื่อย เหนื่อยโอ้โหแบบแต่เราก็คงเหนื่อยไม่เท่ากับจิตอาสาคนอื่นๆนะเพราะว่าจิตอาสาคนอื่นๆเนี่ยเขาไปอยู่เป็นอาทิตย์นะ บางคนอยู่กัน 4-5 วันบางคนแบบลุยกันเป็นไข้ โดนแก้วบาดโดน โอ้โห บาดเจ็บกันไปหลายคนอะไรเงี้ยพี่เปิ้ลยัง ไม่เท่าเขาอะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะเปิ้ลนาครยังคงปักหลักช่วยฟื้นฟูที่อยู่อาศัยที่เสียหายให้กับผู้เดือดร้อนที่จังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ที่สนใจนะคะร่วมสมทบทั้งอาหารและเงินเข้ากองทุน ติดตามรายละเอียดได้ทาง Instagram ของพ่อเปิ้ลและก็แม่จูนได้เหมือนกันค่ะ
หญิงลีศรีจุมพลค่ะก็มาช่วยแพ็คของเพื่อส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะในโอกาสนี้ก็ได้อัปเดตอาการของแฟนด้วยซึ่งแฟนของหญิงลีเนี่ยประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสอยู่ค่ะ
กำลังพ้นวิกฤตดีขึ้นใช่แล้วก็ฟื้นฟูค่ะ
ทำเอานักร้องลูกทุ่งหญิงลีศรีจุมพลกลับมายิ้มได้อีกครั้งค่ะเมื่อแฟนหนุ่มไม้วัย 35 ปีพ้นวิกฤตแล้วหลังวูบหลับในจนประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำอาการสาหัสมีภาวะเลือดออกในปอดจากกระดูกซี่โครงหักทิ่มและต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนโดยหญิงลีเผยว่าตอนนี้แฟนหนุ่มสามารถตอบสนองรับรู้สื่อสารได้ดีแขนและมือสามารถใช้งานได้แต่ยังคงต้องระวังการติดเชื้อและกระทบกระแทกกับอวัยวะภายในอย่างเช่นตับไตก่อนจะบอกว่าหนุ่มไม้นั้นใจสู้สุดๆและหวังว่าจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็หลังจากผ่าตัดกระดูกสันหลังที่หักไปแล้วนะคะก็จัด กระดูก ข้อที่ 4 5 6 7 มันแตกพาดเฉลียงมานะคะแกก็สู้ที่จะไม่ให้แบบ ค่าความดันตก แล้วก็การตอบสนองในส่วนของ สมอง รับรู้สื่อสารได้ดีทุกอย่างดีนะคะแล้วก็แขนมือยังพิมพ์ตัวหนังสือได้อันนี้ก็เป็นการเฝ้าระวังหรือว่าเป็นการกายภาพต่อไปนะคะเบื้องต้นก็โชคดีที่คุณหมอได้ช่วยเหลือนะคะรักษาในการผ่าตัดแล้วต่อไปก็คือกำลังใจแล้วก็ กำลังของผู้ป่วยเองทุกคนก็มีความหวังหญิงก็มีความหวังเขาก็มีความหวังจิตใจเขาบอกเองว่าผมจะสู้ผมจะสู้ผม จะกลับผมจะมาเดินผมจะสู้เขาพูดอยู่ตลอดเราก็เลยรู้สึกว่า มันต้องดีสิเพราะว่าเธอสู้
แม้หญิงลีจะยังไม่ได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าไม้จะหายดี 100% ไหมแต่หญิงลีก็ต้องกลับมาเข้มแข็งเพื่อเป็นเสาหลักแทนแฟนหนุ่มทั้งยังเชื่อว่าชีวิตจะกลับมีวันที่สดใสได้ในสักวันค่ะ
ก็มีเหนื่อยแล้วก็มีท้อบ้างนะคะแต่ว่า เราก็ ร้องไห้ได้แหละเราหญิงก็เข้าไปร้องไห้ในรถแบบ ร้องไห้โฮกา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  แล้วก็ออกมาแล้วก็ปาดน้ำตาออกมาลุยงานคุยงานใหม่หญิงก็หวังว่า สิ่งดีๆจะมาทำให้แฮปปี้นะยังไงก็ให้สบายใจก่อน ร่างกายยังไงก็ยังมีชีวิตอยู่ก็สู้กันตู่เด้อหญิงมีหน้าที่ทำเพลงทำงานค่ะ เราหญิงก็ยังเป็น เสาหลักของบ้านอยู่ ก็ ดีแล้วเก่งแล้วอดทนได้ทำเพื่อทุกคนมาเยอะแล้ว นะก็พวกเราก็ทำเพื่อทุกคนมารอบข้างเราทุกอย่างเราก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกน้องพนักงานทั้งวงดนตรีทั้ง รีสอร์ทหญิงลีเรา นำรายได้สู่หลายๆครอบครัว ก็หวังว่า คุณงามความดีทุกๆคนพ่อแม่บารมี ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะ ทำให้พวกเราได้มีชีวิตที่มันจะดีขึ้นแหละ
นอกจากนี้นะคะหญิงลียังฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทโดยยึดเอาสิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนหนุ่มของเธอเป็นบทเรียนหากร่างกายไม่พร้อมก็อย่าขับขี่จะดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะหนังเรื่องธี่หยด2เนี่ยใกล้จะได้เวลาลงจอแล้วนะคะวันนี้ค่ะณเดชน์และทีมนักแสดงเนี่ยก็มีการบวงสรวงกันจริงๆแล้วณเดชน์เป็นคนที่กลัวผีค่ะไม่รู้ว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยเจออาถรรพ์อะไรบ้างหรือเปล่า
ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ 19 เดือน 9 บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยก่อนภาพยนตร์ไทยแนวแอคชั่นสยองขวัญเหนือธรรมชาติเรื่องธี่หยด 2 จะเข้าฉายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะนำทีมโดยพระเอกกล้ามล่ำณเดชน์คูกิมิยะพร้อมทัพนักแสดงอาทิเดนิส นีน่า เฟรชจูเนียร์แล้วก็อีกเพียบที่การันตีว่าร้อนกว่าเดิมแถมบู๊สนั่นทั้งเรื่องเรื่องหนักเรื่องเหนื่อยนะหนุ่มณเดชน์เขาบ่อยยั่นอยู่แล้วจะติดก็แค่ตัวจริงผมกลัวผีนะสิคุณผู้ชม
เราก็ ยกมือไหว้ขอโทษขออภัยแบบหลังจากเลิกกองอะไรเงี้ย
จริงๆเรามีขนหิ้งเลยมั้ยหิ้งที่บ้านเรา
ไม่มีไม่มีภาคแรกอะนิดหน่อย แบบมีถุงพระอะไรเงี้ยที่แบบเวลา
คนหิ้ง
ถุงพระถุงสร้อยถุงตะกรุดอะไรเงี้ยเราก็จะพกไปด้วยเวลาไปต่างจังหวัดภาคแรกอยู่ต่างจังหวัดเยอะลาทุกวันเลยครับ
เขาไม่
ก็แบบถ้าล่วงเกินกายวาจาใจอะไรที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดีก็แบบอโหสิกรรมให้ด้วยนะอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่แบบให้มาถ่ายทำวันนี้ไม่เจอไม่เคยเจอมีเซนส์ก่อนที่จะมีเซนส์จริงๆครับคือแบบไม่เอาอะไรเงี้ยแบบ คือวางแผนชีวิตเพื่อที่จะไม่ให้เจอผี
เราไม่คิดหรอกว่าผีเขาอยากเจอณเดชน์ ตัวเป็นๆเลยนะ
เขาก็คงเจอเขาคงเห็นแหละแต่ว่า ช่องทางการสื่อสารเราอาจจะไม่ตรงกัน ผมปิด channel ไปแล้วอะไรเงี้ยคือไม่เอาเนาะ
เป็นณเดชน์เขาอยากมาใกล้ชิด
พี่ผมไปบวชวันแรกผมยังหิ้วจีวรกับบาตรไปนอนกับเพื่อนเลย ผมกลัวผี
หมดกันณเดชน์
ก็เพราะช่วงนี้ฟิตหนักเตรียมพร้อม on stage ละครเวทีฟ้าจรดทรายทำให้หนุ่มณเดชน์กล้ามใหญ่ซิกแพคแน่น จนล่าสุดทำเอาโซเชียลแทบแตกกับการใส่เสื้อกล้ามขึ้นรถไฟฟ้า จนคนทั้งขบวนไม่รู้จะมองหน้าหรือมองกล้ามก่อนดีสิ
มันร้อนก็เลยใส่เสื้อกล้าม
เขามองเสื้อหรือมองกล้ามคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ะตอนนั้นตอนที่พอประตูมันเปิด
เขาบอกว่าใส่เสื้ออะไรมาเนี่ยเขาก็ปกตินะพี่คนอยู่บน BTS ก็แบบ เขา ก็มองเขาก็แบบยิ้มให้หรืออะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบอุ้ยแบบ กรี๊ดกร๊าดเข้ามากรูเข้ามาหรืออะไรเงี้ยผมมาเขินก็เหมือนเรารู้สึกว่ามีคนมองเราเยอะเราก็รู้สึกว่าแบบ
เขาเขิน
อึดอัดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมองกลับไปเพื่อให้เรารู้สึกว่า
ยิ้ม
คือเราก็ไม่ได้แบบหยิ่งหรือว่าเราแบบเอ้ยอย่ามามองเรานะอะไรเงี้ยเราก็แบบทักทายกลับไปอะไรเงี้ยครับก็มีมาทักบ้างมีมาขอถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็แบบ มาแบบถามมาคุยด้วยอะไรเงี้ยครับ
และเพราะคิวงานยาวไปยันปีหน้าหนุ่มณเดชน์ก็เลยออกปากบอกสาวญาญ่าว่าเข้าใจคุณแฟนหน่อย แต่พอสะกิดถามแซวว่างานแน่นขนาดนี้จะได้ฤกษ์ดีแต่งงานเมื่อไหร่ พระเอกคนดังยิ้มเขินบอกว่าข่าวดีนะมีแน่ แต่จะเมื่อไหร่ ถ้าพร้อมบอกแน่นอนไม่ปิดอยู่แล้วละจ้า
ทีนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาคุยกับคุณเสรีรุ่งสว่างกันหน่อยนะคะเพิ่งจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาตั้ง2 เดือนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าไปที่นู่นเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
เห็นเก่าๆยืนร้องเพลงในรายการตกมันบันเทิงได้สบาย แต่ปีนี้หนุ่มสุพรรณเสียงดีเสรีรุ่งสว่าง อายุป่าเข้าไป 69 แล้วนะจ๊ะ แถมเมื่อเดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวยังเพิ่งไปอวดความฮอตไกลหลายรัฐที่ประเทศสหรัฐอเมริกานานถึง 2 เดือน ซึ่งทุกที่ที่ไปโชว์นั้นเจ้าตัวยังขออวดว่าบัตร 300 ใบขายเกลี้ยงทุกที่ ระดับตัวพ่อวงการลูกทุ่งเสรียังออกปากไม่เคยมีปัญหาเรื่องการวางแผนเวลา จนทำให้เจ้าภาพหรือว่าแฟนเพลงรู้สึกไม่พอใจเลยสักครั้งค่ะ
เราจะวาง book เอง ใช้ประสบการณ์แต่คือตั้งแต่ไปเนี่ยยังไม่เคยมีใครไปทำ book ให้เราเลยนะ เราก็ไปเองทั้งนั้นมันต้อง plan งานไปเลย นะฮะมันต้อง plan งานแล้วต้องมีเผื่อด้วยไงมันต้องมีเผื่อก็คือจริงๆแล้วที่นู่นบางทีมันอย่างเครื่อง delay เงี้ยเราจบเลยไหม สมมติว่าเราพรุ่งนี้จะทำการแสดงวันนี้เราไปแล้วต้องไปวันนี้แหละ เผื่อ ล่วงหน้าไปก่อนบินไปอีก2 วันถึงโชว์อะไรเงี้ย เราต้องทำแบบนั้นถ้าเกิดว่าเราไปยัง ไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย ฟิตมากมันต้องเป๊ะไงฮะถ้าไปต่างประเทศก็คือฝรั่งเขาไม่เหมือนเรานะ ที่นู่นเขาจะเสียสมมติว่าถ้าเราโชว์ไม่ได้เขาต้องเสียเงินเลยอะไรประมาณนั้น
นอกจากงานเพลงที่เสรียังทัวร์คอนเสิร์ตทั้งในประเทศและต่างประเทศแทบไม่มีวันพัก เจ้าตัวเผยว่าสำหรับงานบุญงานการกุศลก็ยินดีช่วยเต็มที่ ซึ่งวันที่ 25 และ 26 ตุลาคมนี้ เจ้าตัวยังเตรียมจัดคอนเสิร์ตเพื่อนำรายได้ทอดกฐินสามัคคีที่วัดบ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี แฟนๆที่อยากร่วมบุญสามารถเดินทางไปร่วมงานกันได้นะจ๊ะ
ทาง Nine Entertain ก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมแบ่งปันโอกาสทางการศึกษาด้วยกันนะคะกับน้องนุนิวค่ะรายละเอียดเป็นยังไงตามนี้เลยค่ะ
ทุกคนชอบนุนิวเวอร์ชันไหนกันครับช็อตนี้ ภาพนี้ หรือจะเป็นโมเมนต์นี้ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับ เลือกไม่ถูกใช่ไหมล่ะนุนิวเลือกให้แล้ว นี่ไง นุนิวเวอร์ชั่นขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2024 แต่ถ้าอยากได้นุนิวไปอยู่ด้วยเยอะๆ ก็จัดไปครบเซตเลยนะ สั่งจองทางนี้เลย นอกจากจะได้นุนิวไปอยู่ใกล้ๆแล้ว ยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะ เพราะว่ารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะร่วมสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มาส่งต่อสิ่งดีๆกับนุนิวกันเยอะๆนะครับ
รายได้ทั้งหมดนั้นนะคะเรามอบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาแพทย์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณหมอนั้นเป็นบุคลากรที่ประเทศไทยเราเนี่ยยังต้องการอีกมากเลยนะคะหมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้อัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่นะคะ 11:30 น.ค่ะเรื่องราวของมิ้นท์ชาลิดาและมิวนิษฐารออยู่นะคะคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ